สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของคุณหมอขอเล่านะคะ วันนี้หมอจะมาขออธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของกฎหมายนะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องท่านใดที่ตรวจพบเชื้อโควิดนะคะ แล้วปกปิดข้อมูลนะคะ หรือว่าไม่ให้ความไม่ให้ความร่วมมือนะคะ กับเจ้าหน้าที่ของรัฐในการสืบสวนสอบสวนโรคนั้นมีความผิดหรือไม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆมาติดตามกันนิดนึงนะคะ จากแต่เดิมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการกำหนดพรบควบคุมของโรคติดต่อไว้นะคะ และก็มีการอัปเดตพร้อมกับเปิดช่องกฎหมายกำหนดโทษสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วปกปิดข้อมูลนะคะ มีโทษดังนี้นะคะ เริ่มจากมาตรา เก้า ที่เขียนเรื่องพรกฉุกเฉินเอาไว้นะคะ ร่างที่ฉบับที่ สิบเจ็ด นะคะ ได้เขียนไว้ว่าผู้ติดเชื้อที่จงใจปกปิดข้อมูลทำให้เป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนสอบสวนและควบคุมโรค มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ความหมายคือถ้าท่านติดเชื้อแล้วท่านยังไม่ให้ข้อมูลที่แท้จริงนะคะ ต่อการสืบสวนโรคท่านมีความผิดนะคะ ถัดมาพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สี่สิบเก้า เขียนไว้ว่าผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการ คณะกรรมการด้านวิชาการ หรืออนุกรรมการตามมาตรา สิบแปด หรือคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บหก หรือคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร มาตรา ยี่สิบแปด วงเล็บหก หรือคำสั่งเจ้าพนักงานสอบสวนโรคติดต่อมาตรา สิบห้า วรรคหนึ่ง โทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ ความหมายง่ายๆเลยค่ะ คนที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นผู้ที่ติดต่อเนี่ยค่ะ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคติดต่อเนี่ยค่ะ หรือว่าตรวจพบแล้วว่าท่านป่วยนะคะ ถ้าท่านยังไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ท่านมีโทษจำคุก หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ มีผลต่อทั้งในจังหวัดเอง แล้วก็ในเขตของตัวกรุงเทพของกรุงเทพมหานคร และก็ตัวตัวจังหวัดของท่านที่ตรวจพบนั่นเองค่ะ ต่อมาพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามมาตรา ห้าสิบ เขียนไว้ว่าผู้ใดไม่ปฏิบัติตามกฎหลักเกณฑ์และวิธีการแจ้งตามมาตรา สามสิบเอ็ด ก็คือมาตราของโรคติดต่อนั่นแหละค่ะ มีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท วนกลับมาเรื่องเดิมนะคะ ก็คือถ้าตรวจพบแล้วว่าท่านเป็นโรคติดต่อนะคะ แล้วท่านไม่แจ้งต่อเจ้าพนักงาน หรือว่าไม่ให้ความร่วมมือต่อฝ่ายสอบสวนโรคท่านก็มีความผิดเหมือนเดิมค่ะ ถัดมานะคะ ในพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามมาตรา ห้าสิบสาม เขียนไว้ว่า ผู้ใดไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ หรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา สามสิบแปด โทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท วนกลับมาลูปเดิมค่ะ ถ้าท่านตรวจพบแล้วว่าท่านติดติดต่อในติดในส่วนของติดโรคอะค่ะ โรคติดต่อ แล้วท่านไม่ให้ความร่วมมือแก่เจ้าพนักงาน ทั้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อหรือพนักงานท้องที่ท่านก็มีความผิดเหมือนเดิมค่ะ ถัดมาคือมาตรา ห้าสิบสี่ นะคะ เขาเขียนไว้ว่าเจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะผู้ใดไม่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อตามมาตรา สี่สิบ มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ความหมายก็คือถ้าเป็นเจ้าของแบบ ไอ้ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรือรถตู้เองก็ตามนะคะ ที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีระเบียบการออกมาให้เขียนกำหนดถึงโรคติดต่อ แล้วท่านมีการไปเคลื่อนย้าย ผู้ป่วยที่ที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นโรคติดต่อท่านก็มีความผิดค่ะ มาตรา ห้าสิบห้า เขียนว่าผู้ใดขัดขวางหรือไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อตามมาตรา สิบห้า วรรคสาม โทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ความหมายเข้าสู่ลูปเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก็คือถ้าคุณตรวจพบแล้วว่าคุณเป็นโรคติดต่อ คุณไม่ให้ความร่วมมือ ไม่อำนวยความสะดวก ขัดขวาง ขัดขวางการทำงานของเจ้าพนักงาน หรือว่า เขาเรียกว่าปกปิดข้อมูลนะคะ ท่านก็มีความผิดเหมือนเดิม กล่าวโดยย่อนะคะ ก็คือว่าเมื่อท่านตรวจพบโรคติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นมาตราใดๆก็ตาม เขาจะบังคับให้ท่านนั้นจำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลนะคะ โดยไม่ว่าท่านนั้นจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม ซึ่งมันเป็นกฎหมายที่ท่านต้องมีส่วนในการที่จะรับผิดชอบ ไม่ว่าต่อตัวท่านเองแล้วก็ต่อสังคมนั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจพบว่าตัวเองติดเชื้อหรือว่าตรวจพบว่าตัวเองนั้นเป็นโรคติดต่อนะคะ ถ้าท่านปกปิดโรคนะคะ หรือว่าจงใจที่จะไม่ให้ความร่วมมือในการสืบสวนสอบสวนโรค ถือว่าเป็นความผิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องของคุณหมอขอเล่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ